าดม่วงงามหาดมหาราชภาครัฐคิดอีกแบบหนึ่งประชาชนคิดอีกแบบหนึ่ง ทำไมโครงการของรัฐลงสู่ประชาชนแล้วประชาชนต่อต้าน และทำไมโครงการของรัฐที่ประชาชนต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกมากมาย เช่นถนนหนทางแหล่งน้ำทำไมรัฐไม่จัดให้ เรื่องเอกสารสิทธิ์ของพี่น้อง ในเขตอำเภอรัตภูมิ ในเขตอำเภอควนเนียง ที่พี่น้องเนี่ยจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อจะออกโฉนด แต่ปรากฏว่าจ่ายค่าธรรมเนียมไปเสร็จสิ้นแล้ว เป็นจำนวนหลายพันราย แล้วภาครัฐบอกว่าไม่สามารถออกโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนได้ เนื่องจากว่าเป็นเขต ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์มีทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์เนี่ยแสนสองหมื่นไร่ แสดงว่าพื้นที่จริงเราต้องมีเกษตรกรอยู่เนี่ยอย่างน้อยต้องหนึ่งล้านไร่หรือสองล้านไร่ ซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่สอดคล้องเป็นไปไม่ได้ เราต้องนำไปสู่การแก้ไขของกรรมาธิการชุดใหญ่ที่สภาผู้แทนราษฎรความเป็นจริงทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ตรงนี้น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ ผมเชื่อว่าถ้าเราแก้ปัญหาให้กับ พื้นที่พี่น้องในอำเภอรัตภูมิได้ ต่อไปจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหากับพี่น้องในหลายๆจังหวัดในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนซึ่งพอพี่น้องคอย หลายสิบปีเลยครับ อยากให้คนบ้านเรา มาเป็นผู้แทนสักที่ ทีนี้พี่น้องสมกับที่พี่น้องรอคอยแล้ว ทีนี้เป็นหน้าที่ผมที่ผมต้องไม่ให้พี่น้องผมต้องผิดหวังครับ วันนี้ผมไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ไปผลักดันโครงการหลายๆโครงการพี่น้องครับ ยกตัวอย่างว่า ผมเห็นมาตลอดว่าคนบ้านเราเนี่ยครับ หัวใจรักคือน้ำเรามีแหล่งน้ำดิบที่สำคัญอยู่ที่คลองลำคันคลองลำแจ้ง ปรากฏว่าน้ำจากคลองลำคันลำแจ้งนี่ไหลลงสู่ทะเลสาบจะสูญเปล่าครับ ในขณะพี่น้องบ้านผมบางช่วงน้ำท่วมเต็มไปหมด บางช่วงขาดน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคาบสมุทรสทิงพระ บอกว่าเราน่าจะมีแนวทางในการพันน้ำเนี่ยครับ กัก ไม่ให้น้ำท่วมแล้วแล้วไหวชายรอดปี แล้วเป็นน้ำที่สามารถมาทำเป็นน้ำดิบทำน้ำประปา ล่อเลี้ยงพี่น้องทั้งหมด แล้วสามารถล่อเลี้ยงพี่น้อง อำเภอหาดใหญ่ได้ด้วย โครงการที่สองพี่น้องครับผมพูดตลอดว่าผมอยาก เห็นถนนสี่เลนจากสี่แยกคูหานี่ครับ ผ่านขวนเนียงไปออกสิงหนคร พอตรงนี้คือระยะทางที่เคที่สุดระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันเลยครับวันผมคิดว่าถ้าตัดเส้นนี้กับพี่น้องอีไป ขาบสมุทรสทิงพระหรือไปนครหัวไส้แต่นี้มันสะดวก เลือกระยะอีกสามสิบกว่ากิโลเลยครับ ถ้าตัดสี่เลนตรงนี้เสร็จผมคิดว่าความเจริญของพี่น้องควนเนียงพี่น้องสิงหนครก็ ดีขึ้นมาก ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของ ผู้แทนราษฎร แต่เป็นหน้าที่ของคนสงขลาที่ต้อง รักษาเอกราช สิ่งแวดล้อมไว้ได้ ผมนี่เด็กรัตภูมิครับ ผมเป็นลูกสงขลาโดยกำเนิด โดยบุคลิกของคนสงขลาที่สู้อยู่แล้วครับ เพื่อความถูกต้องเราสู้ ผมบอกว่าผมต้องทำไปได้ ผมอยากเห็นซุปเปอร์ไฮเวย์ตั้งแต่หัวเขาแดงครับ มาถึงปากโลก่อน ทะเลสาบสักร้อยยี่สิบเมตรครับมีช่อง ช่องน้ำแล้วขุดหลอกให้ลึกเพื่อน้ำมันได้ไหลเป็นแม่น้ำ แล้วหลังจากนั้นก็จะขุดเป็นกลางปลาครับ มากคลองปูมีไหลไปตรงไหนก็เชื่อมจากซุปเปอร์ไฮเวย์นั้นนะขุดหลอกไอ้มาชนคลอง คลองอุตภเปาไปตรงไหนก็ เชื่อมจากซุปเปอร์ไฮเวย์นั้นเป็นกลางปลามาเชื่อมคลองเชื่อมวัดต่อไปพี่น้องรอบทะเลสาบสามารถมีอาชีพเสริมเรื่องการท่องเที่ยวได้ จัดระเบียบเรื่องมือประมง สอง จัดระเบียบเรื่องลงน้ำทะเลสาบ เป็นนายกชาย ที่คนรู้จัก คนสงขลารู้จักคนภาคใต้รู้จักหรือคนในประเทศรู้จัก คนสงขลาเป็นคนสร้างผมมา พอวันนี้ผมมาดูได้ เอาตัวเองโหลดอยู่บ่ายๆโดยทิ้งพี่น้อง มันก็ไม่ใช่เด็กสงขลานะครับมันไม่ใช่ลูกสงขลา ผู้สมัครนายกอบจ นะครับเราอยากได้คนบ้านเราครับ เหมือนพี่น้องเป็นนายบ้านเป็นกำนันนี่ครับ พี่น้องไปเอาคน มาจากอื่น มาเป็นนายบ้านมาเป็นกำนันของพี่น้องมันแก้ปัญหาไม่ตกจุดแน่นอนพี่น้อง ใครรู้ปัญหารู้วิธีการแก้ปัญหาของพี่น้องได้ดีกว่าคนในบ้านของพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องคิดปนันต่อไปก็ เราเอาองซานซูจีมาเป็นนายกรัฐมนตรีไทยอะไรกัน มันไม่ได้พี่น้องตรงนี้พวกฝากลักคิดไอ้กับพี่น้องกันว่า เราต้อง เกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นสงขลาพี่น้อง เดี๋ยวปู่ย่าตายายมาเข้าฝันมา นายกใช่แล้วบ้านสู้มดคนดีเร็วคนสงขลา ต้องไปเอาคนต่างจังหวัดมาเป็นผู้นำด้วยแล้ว
รองเดชอิศม์ เป็นสสสมัยแรก ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน มากมาย พอเห็น ชื่อท่านเห็นการทำงานแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นชีวิตจิตใจที่มีความสำคัญ สามเรื่องเนี่ย ต้องเชิญรัฐมนตรีนะครับ ที่มาทำให้เกิดข้อ ขัดข้อง ของสงขลาเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่มีความหมายมีความสำคัญของโลกนะครับ มั่นใจว่าที่ผมไปมาตลอดนี่ ที่นี่เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในการมาทำหน้าที่ คงต้องอาศัย พี่น้องชาวสงขลาสำคัญที่สุด คือ คนรูปหล่อที่สุด เสียงดีที่สุด คือท่าน รอง ประธานคณะกรรมาธิการท่านเดชอิศม์ ขาวทองผู้ทรนงใช่ไหมครับ ขอบุญบารมี ขององค์พระธาตุพนม ผมเป็นคนเกิด ที่ ใต้องค์พระธาตุพนมเป็นชีวิตจิตใจเป็นบ้านเกิดผม ได้คุ้มครองปกปักรักษา ให้พี่น้อง ชาวรัฐภูมิ พี่น้องชาวสงขลา ให้มั่นให้ยืนให้เจริญเจริญนะครับคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดหาเงินขอให้ได้เก้ากำ คิดหาคำก็ขอให้ได้เก้ากอบ นั่งตอบหมอบให้กอบได้แต่เงินแต่คำเจริญเจริญ นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอเปิดการ สัมมนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับด้วยความเคารพยิ่งครับ
ผมเองชื่ออารีไกรนราสสบัญชีรายชื่อ กับนายกชายไงก็คบกันมายี่สิบกว่าปี เป็นคนตรงไปตรงมาเพื่อนพ้องรักใคร่ ท่านน่าจะได้เป็นสสมานานแล้วเหมือนท่านประธานว่า ทำหน้าที่ใหญ่กว่าสสนั่นคือดูแลทั้งจังหวัดนั่นคืออดีตนายกอบจ แต่ที่ใหญ่กว่านั้นก็คือทำหน้าที่ในสภานั่นคือร่างกฎหมาย ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเชื่อว่าแต่พี่น้องที่เลือกนายกชายไงไม่ผิด นะครับผมสัมผัสผมรู้ คนคนนี้หัวใจ มีแต่คำว่า ให้กับให้ ในส่วนนายกชายคงจะนำพาเพียง ความเจริญความรุ่งเรือง มาสู่ชาวสงขลา ช่วยผลักดันงบประมาณต่างๆให้เข้ามาที่สงขลามากมายในโอกาสต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กับผมนายสุรสิทธิ์วงศ์วิยนันท์นะฮะ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชร แบบบัญชีรายชื่อ เราคุกคีกันนะครับนายกชายเพิ่งเป็นสสสมัยแรก ผมคนหนึ่งนะซาบซึ้งแทนพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลา บอกได้เลยว่า คนอย่างนี้นะครับเป็นเพื่อนแท้มิตรแท้ เราสัมผัสได้ว่า ไม่ต้องบอกนะครับ เราคุยกันเรื่องงาน ตกตอนเย็นก็คุย เราจะทำยังไงให้จังหวัดสงขลานะอยู่ดีมีสุขได้ผมคนหนึ่งที่เป็นกำนันเนี่ยผมก็ใจดีนะครับว่าเรานะครับ คอสิง บ่าเหลืองดำเนี่ย เราแบกทุกข์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่แล้ววันนี้นะตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ อย่างน้อยเราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะเดินเคียงบ่าเคียงไหลไปกับนายกชาย เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนดีไหมครับ ดีไหมฮะ แล้วผมให้คำมั่นสัญญาว่านายกชายเป็นคนดีจริง ถ้าไม่ดีจริงเนี่ย การกระทำแบบนี้ หนึ่งในล้านนะครับที่จะทำได้ใช่ไหมครับอย่างน้อยว่าจังหวัดอื่น ตำบลอื่นอำเภออื่นเนี่ย ถ้ามาสัมผัสวันนี้นะครับ ภาพอันนี้จะทรงจำไปแม้กระทั่ง จังหวัดกำแพงเพชร สิ่งที่เกิดขึ้น ภายในจังหวัดสงขลา แล้วผมขอชื่นชมจริงๆว่าจังหวัดสงขลานะไม่ธรรมดาถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย มันต่างกันฟ้ากับดิน ต่างตรงไหนท่านท่านรู้ไหมครับ จังหวัดสงขลา มีสสด้วยกันแปดท่านกำแพงเพชรมีแค่สี่ท่าน จังหวัดสงขลามีรัฐมนตรีกี่คนครับ สองท่าน นะไม่ตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วครับ จังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดที่มีนายก รัฐมนตรี ตัวชี้วัดหลายๆอย่าง นะ แววลูกใหม่คือลูกใหม่นะมันเริ่มแรงขึ้นมาทุกทีนะครับ นะ สมัยนี้บอกไม่เป็นไร ถ้าสมัยหน้าพอไปพี่น้องเลือกนายกชายไปนะครับผมให้คำมั่นสัญญาว่านายกชายต้องเป็นรัฐมนตรีแน่นอนดีไหมครับ ผมไม่ได้หาเสียงให้นะครับ เดี๋ยวจะหาหาเสียงให้เพราะอยู่คนละพรรค แต่เราเป็นพวกเดียวกันสัมผัสได้นะครับผมอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ แต่วันนี้ทำไมผมต้องชื่นชม นายกชาย แปลกไหมครับ แปลกไหมฮะ ก็ไปเป็นคนดีไง ถ้าไม่เป็นคนดีเนี่ยผมอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะชื่นชมนายกชายซึ่งอยู่พรรคประชาธิปัตย์ได้ยังไง ใช่ไหมครับ ใช่ก็ไม่ตบมือหน่อยนะ อนาคตต่อๆไปเนี่ยโครงการทุกอย่างที่แก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนเนี่ย คิดไม่ออกต้องบอกใคร นายกชายนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมในฐานะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรสโลแกนของกำแพงเพชรก็ว่าไงกุพระเครื่อง เมืองคนแก่ง ศิราแรงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลางกระบือ เรื่องลือมรดกโลกวันนี้ผมต้องยอมให้นายกชาย แล้ววันนี้ผมเป็นสสอยู่กำแพงเพชรผมยังยอมนายกชายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วครับผมให้คำมั่นสัญญาว่า คนของคุณเนี่ยดีจริง วันนี้เราต้องปากต่อปากไปนะครับว่าวันนี้เรามาอบรมสัมมนากันไม่ได้มาหาเสียงแต่อยากบอกว่า เราไปจังหวัดแล้วเราได้โครงการกลับมาในฐานะ กรรมาธิการปกครอง นะอย่างน้อยผมเห็นว่าสถานที่ที่เรามาอบรมอยู่เนี่ย มันร่มเย็นและเป็นสุข มันมั่นคงถาวรนี่แหละครับ ถ้าเรารวมใจเป็นหนึ่งนะครับ เป็นที่พึ่งของนายกชาย เมื่อปักหลักปักฐานแน่นอยู่เงี้ย ท่านอย่าทำให้มันสั่นคลอน นะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับถ้าตราบใดเรามีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างน้อยท่านจะต้องเห็นรัฐมนตรีอยู่ที่นี่แน่นอน
ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับผมมุทินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ จังหวัดสมุทรปราการบอกท่านว่าคณะกรรมาธิการท่านอาจสงสัยเอ๊ะเดี๋ยวคณะนู้มาคณะนี้มาคณะกรรมาธิการนี่คืออะไร คณะกรรมาธิการก็คือสสนะครับสสทั้งสภาห้าร้อยท่านเนี่ยครับ นอกจากทำหน้าที่ในการนิติบัญญัติก็คือออกกฎหมายและนำความเดือดร้อนของประชาชนเข้าไปแก้ปัญหาในสภาแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือสสทั้งห้าร้อยท่าน ที่มีความสนใจในประเด็นใด หรือเรื่องใด แล้วก็มารวมตัวกันเป็นคณะเขาเรียกคณะกรรมาธิการ ในสภามีทั้งหมดสามสิบห้าคณะ แล้วก็เข้ามาได้รู้จักกับ ท่านนายกชายนะครับเพราะนั่งติดกันในคณะกรรมาธิการ ซึ่ง ครั้งแรกรู้จักก็คือหนึ่งเราฐานะเป็นคน ภาคเดียวกันแต่ผมก็อยากจะบอกว่า รู้จักมาปีกว่านะครับสิ่งที่ผมจะพูดได้ก็คือ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับ ขอบคุณครับ ท่านเป็นคนเป็นคนทำงานการเมืองแบบ แบบความสุขครับ ซึ่ง น่ารักครับแล้วการทำงาน ในสภานะครับแกจริงจังมากนะครับโดยเฉพาะความเดือดร้อนของประชาชนในเขตนะครับ แกเข้าไปพูดตลอดนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นสสที่ ให้ความ ให้ความสำคัญกับประชาชนจริงๆแกพูดตลอดครับ ว่าประชาชนที่เลือกเรามาเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไปไปบังคับเลยต่างๆแต่เขาเลือกเราเขาเขาต้องการให้เรามาทำงาน แกก็พูดลักษณะอย่างนี้และอย่างหนึ่งผมคิดว่าแก อาจจะตกผลึก หรือมีความ มีความเป็นตัวแทนของประชาชนมาแต่สมัยตั้งแต่เป็นนายกอบจซึ่ง เป็นการรับภาระที่หนักอึ้งทั้งจังหวัดนะครับแบกไว้สองบ่า
เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะฮะแล้วก็ประสบการณ์ที่ น้อยกว่าทุกท่านเลยนะฮะแต่ถ้าเรื่องร้องเพลงนี่ผมถนัดมากเลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ท่านประธานบอกว่าท่านกวินาถไม่ต้องพูดเยอะหรอกนะท่านไม่ถนัดพูดไม่เป็นไรร้องเพลงให้ทุกท่านฟังก็พอนะวันนี้ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งนะครับ เอาท่อนเดียวพอนะฮะ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง เอาแค่นี้พอแต่ผมเชื่อว่าคงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่งก็คือณที่สงขลาแห่งนี้นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ก็น่าจะรักท่านนายกชายนะครับ รักไหมฮะ งวดหน้าเลือกไหมครับ แล้วก็ขอให้ท่านนายกชายนะครับงวดหน้าได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็อย่าลืมผมด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ